สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing ฮิวใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีคนราศีพิจิกด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ในเดือนมีนาคมนะคะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ มีทั้งมีแต่สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอเช็คพลังงานของคนราศีพิจิกหน่อยค่ะ เก้าดาบ สามดาบ อืม สามเหรียญ The Hermit คุณคิดมากมากๆเลยอะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าก็ได้อะนะคะ เหมือนกับ คุณอาจจะโดนแทงมา ในเรื่องของ ใจของคุณเจ็บมากๆอะค่ะ ไม่ว่าจะด้วยจากเพื่อน จากคนรัก จากคนใกล้ตัวได้ทั้งหมดเลย แต่ไอการที่คุณคิดมาก บางครั้งบางทีอะ ตาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าความคิดมากเนี้ยจากตัวของคุณน่ะ นะคะ มันกลายเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดความเจ็บปวด ให้มันวน เป็นราวแอนด์ราว ก็คือว่าให้มันวนอยู่อย่างเงี้ย ยิ่งคุณคิดมาก ยิ่งคุณกลัวค่ะ คุณก็จะดึงความเจ็บปวดเข้ามาหาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มันเหมือนกับ ยิ่งคุณส่งความรู้สึกแบบไหนออกไปอะนะคะ คุณก็จะได้รับแบบนั้นกลับมาด้วยเช่นกันอะนะคะ แต่ตามองเห็นว่าคุณปลดล็อกในบางเรื่องได้แล้วนะ คุณอาจจะเจอมิตรที่ดี คุณครูที่ดีที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้อะ เรื่องที่คุณคิดมาก เรื่องที่คุณเคยเจ็บมา ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแผลสดเหมือนแต่ก่อนแล้วอะค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณเรียนรู้ศึกษาเพื่อที่จะมาเยียวยาตัวเอง เพื่อที่จะเป็นคนที่ตื่นรู้ แล้วก็จะไม่กลับไปคิดมากเท่าเดิมหรือว่าเจ็บเท่าเดิมอีกแล้วอะค่ะ ตารู้สึกว่า คุณทำเรื่องเนี้ยมาอย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วมันอาจจะมีสิ่งที่มันดีมากขึ้นเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตก็ได้อะนะคะ คือถ้าสมมุติแต่ก่อนน่ะ คุณคิดวนคิดซ้ำกับเรื่องที่คุณรู้สึกผิดหวัง หรือเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณแก้ไขมันไม่ได้ แล้วคุณไม่ได้ยอมปล่อยมันนะคะ แต่คุณถือมันไว้ คุณโอบกอดความรู้สึกนั้นไว้กับตัวจนมันหนักหนักอึ้งอะนะคะ ณ เวลาเนี้ยตามองเห็นว่า คุณนิ่งกับสิ่งนั้นได้มากขึ้น คุณเข้าใจเหตุผลว่าทำไมเรื่องเนี้ยถึงเกิดขึ้นกับคุณ แล้วตอนเนี้ยเหมือนกับคุณยอมจำนนหรือว่ายอมรับในตัวเองมากขึ้นนะคะ มีคนที่อยู่รอบๆข้างของคุณน่ะ ช่วยเหลือผลักดันคุณอยู่นะคะ เป็นมิตรที่ดีอย่างที่น้องตาบอก คุณเจ็บคุณถึงได้ตื่น คุณตื่นแล้วคุณก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลย ไม่หยุดพักเลยนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าถ้าคุณเป็น ถ้าวันเนี้ย คุณก้าวมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ละ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เรียนรู้อ่ะ คุณก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถูกไหมคะ แต่ ตารู้สึกว่าพลังงานของคุณน่ะ คุณเรียนรู้ทุกวัน มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพิ่มวันละสิบเก้า วันละหนึ่งเก้า อะไรประมาณเนี้ย แค่คุณเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่าเมื่อวานน่ะ มันก็คือคุณก็จะก้าวใกล้ความสำเร็จของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคน ราศีพิจิกนะคะ แล้วเรามาดูกันซิว่าเรื่องสำคัญที่คุณต้องรู้ ในเดือนมีนาคม จะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ อือหือ The Magician เก่งมากๆเลย อัศวินถือไม้เท้า เหมือนกับคุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไป สถานที่หนึ่งอะนะคะ Queen of Cup ค่ะ เป็นสถานที่ที่ ถ้าไม่ได้เป็นภายนอกอะ ก็หมายความว่าคุณจะได้ใช้กฎแรงดึงดูด ที่คุณหรือว่าเรื่องที่คุณไปเรียนรู้มาน่ะ เอามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตในบางเรื่อง เกี่ยวกับจิตก็ได้ ถ้าไม่เกี่ยวกับโลกกายภาพหรือโลกที่คุณอยู่อะนะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนบางอย่างให้คุณมีจิตที่อุดมสมบูรณ์ หรือว่ามีความสุขในเดือนมีนาคมมากขึ้นนั่นเองนะคะ น่ะ คุณผ่านมันไปได้แน่นอน เหมือนกับ คุณใจดีแบบที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นมาฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณน่ะ ใจดีถูกคน ใจดีถูกที่อะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับความสุขของคุณมันกำลังหวนกลับคืนมาแล้วนะ อืม เนี่ย เรื่องที่คุณรออยู่ คืออะไรคะ อืม ชัยชนะที่คุณรอคอย คุณกำลังจะได้รับชัยชนะแล้ว เห็นแสงสว่าง ที่อยู่ตรงบริเวณศีรษะไหมคะ มันคือสิ่งที่คุณได้ศึกษาอดทนร่ำเรียนมา จริงๆแล้วอ่ะ คุณกำลังจะได้ปลดล็อกแล้ว ในเรื่องที่คุณก็รู้สึกว่ามันปลดไม่ได้สักที มันวางลงไม่ได้สักทีอะไรประมาณเนี้ย คุณกำลังจะได้รับชัยชนะจากเรื่องที่คุณรอคอยแล้วนั่นเองนะคะ ไม้เท้ามาแล้ว มาไวด้วย อืม คุณจะได้ใช้ความรู้ของคุณในการเอามาผ่านด่านอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นการที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง ย้ายตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันคือจุดที่ใช่ของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับจุดนี้อะนะคะ อืม The Devil สองดาบ เจ็ดถ้วย อืม Judgment ค่ะ ตารู้สึกว่าคุณจะได้ใช้ความกดดันในบางอย่างที่คุณจะได้รับในเดือนมีนาคม เอามาเป็นแรงขับเคลื่อนนะคะ หรือเรื่องที่มันไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนมากขึ้น รวมถึง อ่า ถ้าคุณรอให้มีบางคนติดต่อคุณกลับมา คุณก็จะได้รับการติดต่อเช่นกัน ตารู้สึกว่า The Devil อันเนี้ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังมีความคิดซ้ำคิดวนในบางเรื่องอะค่ะ ที่คุณก็ยังไปไหนกับความคิดนี้ไม่ได้อะ คุณอาจจะปิดหูปิดตาไม่ยอมรับมาก่อนว่าคุณยังคิดลบในเรื่องไหนอยู่อะ แต่ตารู้สึกว่าคุณจะลงไปเจาะจิตของตัวเองหรือว่าความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ ที่จะทำให้คุณยอมรับในตัวเองมากขึ้นนะ แล้วเอาสิ่งเนี้ยมาเป็นแรงผลักดันให้คุณขับเคลื่อนไปสู่ฝันที่เป็นจริงอะ เหมือนกับเรื่องที่คุณรออยู่ที่คุณอยากจะให้สิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นน่ะ ที่คุณฝันไว้อะ เรื่องที่คุณฝันน่ะ มันกำลังจะถูกพิพากษาละ แตรแห่งอิสรภาพนะคะ หรือมันอาจจะได้มีการตัดสินใจในบางเรื่องเนี่ยแหละ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณรออะ เพราะว่าความชัดเจนกำลังวิ่งมาหาคุณเช่นกันนะคะ อืม เด็กถือไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ สิบไม้เท้ามีแต่เรื่องงาน อ่ะ โอกาสดีๆ ความสุข เห็นไหม สามถ้วย เพื่อนที่ดี อาจารย์ที่ดี เจอ Wheel of Fortune และใต้สำรับ เก้าเหรียญจ้า เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเหนื่อยแน่ๆเลย แต่มันเป็นการเหนื่อยที่มันจะมีโอกาสต่างๆเข้ามาหาคุณน่ะนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่คุณทำงาน สองสาม งานทีเดียว รวมๆกันวันๆหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาหยุดพักถูกไหม แต่ไองานที่คุณทำอ่ะอย่างเหนื่อยล้าทั้งกายและก็ใจสำหรับบางคนน่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดึงดูดโอกาสบางอย่างจากคนที่คุณรู้จักอ่ะให้เกิดขึ้นกับคุณ กงล้อของคุณกำลังหมุนไปในด้านที่สู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในแบบฉบับของคุณ การที่อยากจะซื้อเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินเกี่ยวกับเรื่องของการออมเงินก็ได้ มีเงินแบบเหลือๆจะซื้ออะไรให้ตัวเองก็ได้ พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น และตัวเองมีในเดือนมีนาคมนะคะ ประหนึ่งเซเลบเลยเนี่ย น้องแมวน่ารักมากเลยค่ะ จะใส่อะไรฉันก็ได้ใส่ จะซื้ออะไรฉันก็ได้ซื้อ แต่ถ้าสำหรับบางพลังงานที่เป็น The Devil ที่ตารู้สึกว่ามีเข้ามาก็คือว่าคุณอาจจะเหนื่อยที่จะต้องคิดลบตลอดเวลา เพราะมันคือ safe zone ถูกไหมคะ คุณก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ เป็นคนที่คิดบวกมากขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ตลอดเวลา แต่นั่นก็คือมนุษย์นะคะ ไม่มีใครที่จะคิดบวกได้ตลอดเวลาจริงๆ เพราะคุณจะโดนทดสอบจากสถานการณ์ผู้คนหรือเรื่องราวต่างๆที่คุณจะได้เจอในทุกๆวัน แต่คุณผ่านมันไปได้ คุณจะเจอคนที่มาปลดล็อกให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของการใช้ความรู้สึกในการดึงดูดบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของการที่บางคนนะคะ อาจจะดึงดูดให้ใครบางคน อาจารย์บางคนมาปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดินก็ได้ เรื่องที่คุณยังไม่สมหวังดังใจอ่ะ คุณจะได้ปลดล็อกแล้วก็เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่ม เพื่อที่คุณจะเป็นคนที่พอมีพอใช้พอกิน พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่ยานโลก อยากจะบอกกับคนราศีพิจิกว่าอะไรคะสัมผัส ใครจะสร้างบ้านนะ คู่รัก อืม ถูกควบคุม ผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณ ใต้สำรับคือหมดทุกข์หมดโศก โอเค มีคุณกำลังจะได้สัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่มัน ที่คุณจะใช้เซนส์ตัวเองสัมผัสอะนะคะ เหมือนกับได้เริ่มต้น ความคิดบางสิ่งบางอย่างแล้วจะลงมือทำ take action ทันทีด้วยนะ คือถ้าคุณมี passion ในวันเนี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำสิ่งไหนอะ ให้คุณลงมือทำไปเลย เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำตอนเนี้ย อีกห้านาทีต่อจากเนี้ย คุณจะหมด passion ก็ได้ หรือคุณจะไม่อยากทำแล้วก็ได้ในวันพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะถ้าคุณรับสัญญาณในบางอย่างอะ ที่เขาเรียกว่าการปิ๊งแวบอะ ให้ทำสิ่งนู้นสิ ให้ทำสิ่งนี้สิอะ ถ้าคุณทำได้อะ คุณต้องลงมือทำทันทีอะค่ะ มันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในลำดับถัดไปแน่นอนอะนะคะ อืม สำหรับบางคนที่รอคอยคู่รักอยู่ สมมุตินะ ถ้าคุณถูกควบคุมโดยคนที่เป็นคู่ของคุณ โดยการที่คุณไม่สามารถมีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรได้เลยในชีวิต จะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่ได้ หรือไม่มีความคิดเป็นของตัวเองได้เลย ถูกบงการ ถูกควบคุมความคิดไปด้วยอะค่ะ ตาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะตัดสินใจคุยกับเขาในเรื่องนี้ก็ได้ ถ้าคุณยังรักกันอยู่ มีพลังงานนี้เข้ามาหาตานะคะ หรือสำหรับบางคนน่ะ ถ้าถามว่ามันถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความรักหรือยังนะ เดือนมีนาคมจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมอ่ะ ตาก็รู้สึกว่าช่วงเวลาเร่งด่วนที่คุณจะได้พบเจอคู่รักก็เป็นไปได้นะคะ หรือคู่รักของคุณน่ะมาบอกว่าจริงๆตัวของพวกเราอะนะคะ นี่คือความเชื่อนะคะ ก่อนที่จะลงมาเกิดอะเราอาจจะแยกส่วนอะหมายความว่า เพราะว่าคนทุกคนที่เราได้เจออะค่ะ มันไม่มีเรื่องบังเอิญถูกไหม สมมุติ อะ คนที่คุณรู้สึกสนิทมากกว่าครอบครัวเงี้ย เขาอาจจะเป็นนิ้วมือของคุณในชาติที่แล้ว หรืออาจจะเป็นเส้นผมของคุณในชาติที่แล้วก็ได้ มันเหมือนเราแยกส่วนอะ แล้วการที่เราลงมาเจอกับคนที่อยู่บนโลกใบเนี้ย เขาอาจจะเป็นส่วนส่วนหนึ่งในร่างกายเราเมื่อภพที่แล้ว เมื่อชาติที่แล้วก็เป็นไปได้อะ ตารู้สึกว่าคนเหล่านี้ที่เขากำลังจะ support คุณ เขากำลังจะบอกคุณว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่คุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิตอะ ขอให้คุณใช้ความสุข ใช้ sense เชื่อมั่นในตัวเองศักยภาพของคุณแล้วเลือกให้ แบบไม่อึดอัดไม่กดดันตัวเองอะ อันนั้นน่ะถูกทาง แต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณรู้สึกอึดอัดกดดันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะ แสดงว่ามันไม่ใช่ทางของคุณ มันไม่ใช่เวของคุณน่ะนะคะ อืม คุณเป็นคนที่มีอำนาจบารมีเหนือวิญญาณด้วย มีอำนาจมากๆแบบล้นเหลือ เพราะฉะนั้น คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจ ในบางเรื่องแล้วก็ใช้ชีวิตไปในทางนั้นนะคะ แค่ เชื่อให้ได้ ว่าคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดเวรหมดกรรมไม่มีอีกต่อไปแล้ว ชีวิตต่อไปนี้ขออุทิศให้กับ ตัวเอง ครอบครัว คนอื่นๆก็ได้นะคะ การเป็นผู้ให้ของคุณ คุณให้อะไรแล้วมีคนต้องการ อะไรจากคุณได้บ้าง อะไรประมาณเนี้ย ชีวิตที่จะพบเจอแสงสว่างมากขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกแย่รู้สึกไม่โอเคกับตัวเองในบางเรื่องนะคะ คุณกำลังจะพ้นทุกข์เนี่ย หมดทุกข์หมดโศกนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่ยานโรคของคุณ แล้วไพ่จักรวาล อยากจะบอกคุณเพิ่มเติมว่าอะไรคะ โอ้โห New Beginning จ้า New Supportive Connection ค่ะ อืม คุณมีเพื่อนที่ดีนะ Status Quo ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไอ้เริ่มต้นชีวิตใหม่อันเนี้ย มันอาจจะเป็นไปได้ว่า อะ เริ่มต้นการเรียนรู้ใหม่นะ เริ่มต้นที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเรียนเลย ก็เป็นการเริ่มต้นถูกไหมคะ มันเหมือนกับคุณจะมีการสนใจอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำมาเลยในชีวิตอะ อยู่ๆก็อยากเรียนเรื่องนู้น อยู่ๆก็อยากทำเรื่องเนี้ยนะคะ แล้วจักรวาลหรือว่าเบื้องบนก็จะส่งคนมา support คุณ เช่น คุณอยากรู้เรื่องนึงแล้วคุณถามกับตัวเองถูกไหม จักรวาลส่งมาเลยจ้า เป็นคลิปหน้าฟีดอย่างเงี้ย ก็ได้ คุณจะเป็นเดือนที่ได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนที่ช่วยเหลือคุณนะคะ จักรวาลเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทูตสวรรค์เทวดาประจำตัวอะไรเทือกนั้นน่ะนะคะ อืม ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างในชีวิต ปลายทางของคุณน่ะ แสงสว่างมันกำลังขับเคลื่อนมาหาคุณแล้วนะคะ คนราศีพิจิก เริ่มต้นใหม่แน่นอน ใช้ความสามารถของตัวเองด้วย เป็นคนที่เก่งมากๆ ใครที่เป็นหมอดูที่มาดูน้องตาก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ยินดีมากๆเลย เอาละค่ะ แล้วไพ่สำรับนี้อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ ได้เริ่มต้นใหม่แน่นอน อืม The Hermit สองใบ สุดยอดเลยนะ เจ็ดเหรียญ สามเหรียญสองใบจ้า ขนลุกไปหมดแล้ว ราชาถือดาบ และใต้สำรับ Strength ค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่ ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ พัฒนาจิตวิญญาณแข็งแกร่งมากขึ้นมากๆในเดือนมีนาคมอ่ะ เพราะคุณเหมือนชอบหว่านเมล็ดพันธุ์อ่ะ ชอบหว่านเมล็ดพันธุ์ ชอบเรียนรู้ อยากจะหาเส้นทางของตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้น อดทน รอคอยแบบที่ไม่คาดหวังเป็นแล้วด้วยนะ เก่งมากๆ ไพ่แห่ง Infinity ขึ้นมาสองใบอ่ะ คุณคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รองหว่านเมล็ดพันธุ์แล้วรอเก็บเกี่ยวอยู่ แล้วก็เรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาทักษะบางอย่าง ให้มันเฉียบ ให้มันแหลมคม เหมือนมีดที่มันลับคมอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนแบบนั้นน่ะ มีเหตุผลในการใช้ชีวิต Life Purpose มีความมั่นใจ มีความชัดเจนแน่วแน่ ไม่กลัวเกรงต่อสิ่งใด เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณเลือกอ่ะ มันดีต่อตัวคุณเอง แล้วดีต่อครอบครัวของคุณด้วยอะนะคะ นี่คือสิ่งที่คน ราศีพิจิกต้องรู้ ในเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ